ส่วนที่เหลือของการเดินทางสู่มิติที่ 5 ข้อความจากผู้สร้าง โดยแดเนียล สครันตัน เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณเราคือผู้สร้างเราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่วัตถุในมิติที่ 12 และเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ เราสังเกตเห็นเมื่อคุณกำลังดิ้นรนกับหัวข้อ11บนโลกหัวข้อที่ดูเหมือนมันจะหลอกหลอนคุณในชีวิตประจำวันและเรารู้ว่าคุณอาจสังเกตเห็นเช่นกันและคุณเรียกมันว่าปัญหาของคุณคุณบอกว่าคุณกำลังดิ้นรนกับประเด็นหนึ่งๆและเป็นเรื่องจริงที่คุณเลือกที่จะสำรวจทีมบางอย่างในชีวิตของคุณทีมบางอย่างที่จะท้าทายให้คุณเติบโตขึ้นดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องการทำเมื่อคุณตระหนักว่าคุณเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้คืออย่ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับคุณหรือคุณกำลังทำบางอย่างผิดเพราะคุณเผชิญกับความท้าทายนั้น ยิ่งคุณเผชิญกับความท้าทายมากเท่าไรคุณก็ยิ่งเผชิญกับความท้าทายมากขึ้นเท่านั้นยิ่งคุณเผชิญกับความท้าทายมากเท่าไรคุณก็ยิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริงมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นผู้ที่เผชิญกับความท้าทายมากที่สุดจึงอยู่บนโลกในเวลานี้เพื่อที่จะได้รู้จักตัวเองในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงคุณสามารถปล่อยวางการตัดสินตัวเองและผู้อื่นที่มีปัญหาเหล่านี้ที่คุณเคยต่อสู้ดิ้นรนมาได้นั่นคือก้าวแรกที่ดีที่จะดำเนินการ การยอมรับจะทำให้คุณมองเห็นว่ามันคืออะไรจริงๆเป็นโอกาสให้คุณก้าวข้ามสิ่งที่คุณเคยไปได้และไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตามชีวิตของคุณส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องนั้นแน่นอนคุณสามารถสัมผัสกับความสุขความเพลิดเพลินความอิ่มเอมใจความคิดสร้างสรรค์ความรักความตื่นเต้นและสิ่งอื่นๆทั้งหมดที่คุณจะได้สัมผัสแต่ในการแสวงหาสิ่งเหล่านั้นคุณมักจะพบว่าตัวเองเผชิญหน้ากับทีมที่คุณเลือกที่จะสำรวจในแบบที่ท้าทาย ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่จุดใดบนเส้นทางของคุณตอนนี้มันก็สมบูรณ์แบบคุณไม่ได้พลาดอะไรคุณไม่ได้ก้าวออกนอกเส้นทางของคุณมากนักและเมื่อคุณตระหนักว่าการเปลี่ยนวิธีมองปัญหาหรือความท้าทายนั้นเป็นหนทางที่จะผ่านมันไปได้นั่นคือตอนที่คุณรู้ว่าคุณกำลังก้าวข้ามมันไปได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคุณจะผ่านความท้าทายนี้ไปได้มันไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต อันที่จริงแล้วคุณจะก้าวข้ามความท้าทายต่างๆไปเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้านั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นเมื่อคุณยอมจำนนต่อความท้าทายนั้นและคุณตระหนักว่าทุกปัญหามีทางแก้ไขคุณก็กำลังก้าวไปอีกขั้นเพื่อก้าวข้ามปัญหานั้นเมื่อคุณถอยห่างจากมันโดยสิ้นเชิงและคุณตระหนักว่าคุณคือใครในฐานะผู้เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานเมื่อนั้นคุณก็จะยอมรับวิธีแก้ปัญหาที่เป็นไปได้มากมายที่มีอยู่ให้คุณใช้ได้ตลอดเวลา จำไว้ว่าในครั้งต่อไปที่คุณกำลังดิ้นรนกับปัญหาหลักของคุณคุณสามารถปล่อยวางการต่อสู้และก้าวออกจากมันได้เสมอคุณสามารถถอยกลับมาและรับรู้ว่าคุณเป็นใครหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 ครั้งและตัดสินใจว่าการเผชิญกับความท้าทายนี้อีกครั้งนั้นสนุกได้ตั้งแต่ครั้งแรกและมันสนุกได้เพราะคุณตัดสินใจว่ามันสนุกได้ คุณคือผู้สร้างเกมนี้และคุณคือคนที่รู้วิธีเล่นมันได้ดีที่สุดการเล่นคือคำสำคัญในคำกล่าวนี้นั่นคือวิธีที่คุณทำให้ประสบการณ์ชีวิตของคุณสนุกเมื่อคุณมองว่ามันเป็นเกมและคุณตระหนักว่าคุณเกิดมาเพื่อเล่นมันเมื่อนั้นคุณก็จะละทิ้งความคิดที่จริงจังทั้งหมดได้และคุณจะเริ่มเพลิดเพลินไปกับการเดินทางที่คุณได้ก้าวไปสู่มิติที่5พวกเราคือผู้สร้างและเรารักคุณมาก